สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอ่าสิ่งที่ผมได้ประสบนะฮะเต็ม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 ไม่ใช่ว่าเต็มเต็มเลย ก็คือผมโดน Facebook เตือนด้วยข้อความมาตรฐานชุมชนนะฮะอีกรอบแล้วนะครับ หลังจากที่โดนแบนไป ในการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่าง Google กับ Facebook จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเข้าไปเปรียบเทียบว่าอันไหนดีอันไหนเด่นอันไหนดังนะฮะสำหรับวันนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับอันนี้เลยนะฮะมาตรฐานชุมชนที่ Facebook นั้นเด้งมาหาผมนะเพื่อให้ผมทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ชุมชนที่ Facebook ได้ทำการสรุปไว้ว่าสิ่งที่เป็นและสิ่งที่ไม่อนุญาตบน Facebook คืออะไร อ่านี่ได้ยินชัดไหมฮะเดี๋ยวขออนุญาตว่าตอนนี้ได้ยินชัดกันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมก็จะแชร์กันเล็กน้อยนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะโอเคใครที่เห็นลิงก์นี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้วันนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์เข้าไปที่ Facebook กันหน่อยนะครับโอ้ยมาจากไหนนี่นะครับ อ่าแชร์เข้าไปที่ Facebook กันหน่อยนะครับ มา โอเคนะฮะ ก็นะครับตรงนี้ก็เป็นการปรับทัศนคติแล้วกันก็เป็นถือว่าเป็นการปรับทัศนคตินะที่ Facebook ส่งมาว่าให้ผมทำความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานชุมชนที่ Facebook ได้กำหนดเอาไว้โอ้โหเครื่องปี๊ดเลยฮะ ก็นะฮะผมก็ทั้งอ่านทั้งบันทึกหลายรอบแล้วนะ <laughs> แต่ก็ขอใช้ความคิดส่วนบุคคลบ้างเล็กน้อยแต่ถ้า Facebook ไม่พอใจ อย่าให้ผมปิดบัญชีเลยนะ <laughs> อะไรมานี้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมตรงนี้เป็นหัวข้อที่ อาอาจจะไม่ต้องมาอธิบายเยอะแยะครับเดี๋ยวผมจะทำการให้ เอ ไอ เป็นตัวอธิบายแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังว่ามาตรฐานชุมชนของ Facebook ที่กำหนดเอาไว้ว่าไม่ให้เราเป็น และ นะฮะ ให้เรากระทำมีอะไรบ้างอ่านะฮะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งที่ควรเรียนรู้อีกก็คือวิธี ที่ Meta บังคับใช้นโยบายนะก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ตรวจสอบเพื่อตรวจหานะฮะตรวจสอบเพื่อตรวจหาตรวจสอบและดำเนินการกับเนื้อหาหลายล้านนะฮะขึ้นทุกวันบน Facebook Instagram อืมนะฮะตรวจจับการละเมิดนะฮะทีมเทคโนโลยีนะถ้าการตรวจสอบแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าผมโดนอะไรเข้าไปอีกแล้วนะฮะผมโดนตรวจสอบว่าละเมิดแต่ยังไม่แน่ใจว่าละเมิดอะไร อีกแล้วครับท่านครับอ่าโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็น เคสที่สำคัญแล้วกันนะครับว่าผม อาจจะทำผิดชุมชนจริงๆนะครับแล้วก็หรือว่าเอาไว้เป็นแนวทางให้นะฮะคนในชุมชนของ Facebook ได้นำไปใช้แล้วก็ปฏิบัติต่อหนึ่ง สอง สาม โอเคนะฮะผมโดนตรวจจับละเมิดนะฮะแล้วก็โดนแจ้งมาอีกแล้วนะฮะ โอเค รอบที่แล้วผมโดนในส่วนของการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างการเปรียบเทียบการแสดงผลของ Facebook แล้วก็การแสดงผลของ Google นะฮะปรากฏว่าเนื้อหาก็โดนเลยฮะโดนแบบมีคนกดไลค์แค่สี่คนป๊าบโดนเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรฮะตรงนี้โดนอีกแล้วครับ <laughs> ไม่รู้โดนอะไรอีกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีทุกๆคนนะครับที่ กำลังรับฟังอยู่ สวัสดีครับ วันนี้ฮะถ้าไงใครที่เข้ามาแล้วรับชมอยู่ก็ขอบคุณมากมายนะฮะฝากแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่าหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผมโดนหมาดๆเลยนะฮะไม่ใช่ว่าโดนหมาดๆอ่ะผมโดน Facebook นะครับ แจ้งเตือนรอบที่สองนะฮะ ติดต่อกันในสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า Facebook เตือนอะไรผมมานะครับ เราจะมาให้ตัว เอ ไอ เป็นตัวอ่านให้ฟังแล้วกัน
ศูนย์ความโปร่งใส บ้าน นโยบาย มาตรฐานชุมชนของ Facebook มาตรฐานชุมชนของ Facebook จะสรุปสิ่งที่เป็นและไม่อนุญาตบน Facebook แนะนำ ทุกวันผู้คนใช้ Facebook เพื่อแชร์ประสบการณ์เชื่อมต่อกับเพื่อนและครอบครัวและสร้างชุมชนมันเป็นบริการสำหรับผู้คนมากกว่า สองพัน ล้านคนในการแสดงออกอย่างอิสระทั่วประเทศและวัฒนธรรมและในหลายสิบภาษา เมทาตระหนักดีว่า Facebook มีความสำคัญเพียงใดในการเป็นสถานที่ที่ผู้คนรู้สึกมีพลังในการสื่อสารและเรามีบทบาทอย่างจริงจังในการป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดบริการนั่นเป็นเหตุผลที่เราพัฒนามาตรฐานสำหรับสิ่งที่เป็นและไม่ได้รับอนุญาตบน Facebook มาตรฐานเหล่านี้คือนอายุกบการะตอบรบจากผู้คอนอและคำแนะนำขององผู้เชี่ยวชาญในสาขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้คนและชุมชนที่อาจถูกมองข้ามหรือถูกกีดกัน โปรดทราบว่ามาตรฐานชุมชนฉบับภาษาอังกฤษแบบสหรัฐอเมริกาจะแสดงชุดนโยบายที่เป็นปัจจุบันที่สุดและควรใช้เป็นนอเอกสารหลัก ความมุ่งมั่นของเราต่อเสียง เป้าหมายของมาตรฐานชุมชนของเราคือการสร้างสถานที่สำหรับการแสดงออกและให้ผู้คนมีเสียงเมื่อเธอต้องการให้ผู้คนสามารถพูดคุยอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับปัญหาที่สำคัญกับพวกเขาแม้ว่าบางคนอาจไม่เห็นด้วยหรือพบว่าพวกเขาไม่เหมาะสมก็ตามในบางกรณีเราอนุญาตเนื้อหาซึ่งมิฉะนั้นอาจขัดต่อมาตรฐานของเราหากเป็นข่าวและอยู่ในความสนใจของสาธารณชน เราทำเช่นนี้หลังจากชั่งน้ำหนักคุณคุณค่าของผลประโยชน์สาธารณะกับความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายและเรามองไปที่มาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเพื่อตัดสินสิ่งเหล่านี้ ความมุ่งมั่นของเราในการแสดงออกเป็นสิ่งสำคัญยิ่งแต่เราตระหนักดีว่าอินเทอร์เน็ตสร้างโอกาสใหม่และเพิ่มขึ้นสำหรับการละเมิดด้วยเหตุผลเหล่านี้เมื่อเราจำกัดการแสดงออกเราจะทำเพื่อให้บริการค่าต่อไปนี้อย่างน้อยหนึ่งค่า แท้ เราต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อหาที่ผู้คนเห็นบน Facebook เป็นเนื้อหาจริงเราเชื่อว่าความถูกต้องจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับการแชร์และนั่นคือเหตุผลที่เราไม่ต้องการให้ผู้คนที่ใช้ Facebook สื่อให้เข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นใครหรือกำลังทำอะไรอยู่ ความปลอดภัย เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ Facebook เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยเราลบเนื้อหาที่อาจมีส่วนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการรักษาความปลอดภัยทางกายภาพของบุคคลเนื้อหาที่คุกคามผู้คนมีศักยภาพในการข่มขู่กีดกันหรือปิดปากผู้อื่นและไม่ได้รับอนุญาตบน Facebook ความเป็นส่วนตัว เรามุ่งมั่นที่จะปกป้องความเป็นส่วนตัวและข้อมูลส่วนบุคคลความเป็นส่วนตัวช่วยให้ผู้คนมีอิสระในการเป็นตัวของตัวเองเลือกวิธีและเวลาที่จะแชร์บน Facebook และเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น ศักดิ์ศรี เราเชื่อว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีและสิทธิเท่าเทียมกันเราคาดหวังว่าผู้คนจะเคารพศักดิ์ศรีของผู้อื่นและไม่คุกคามหรือทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสีย มาตรฐานชุมชน มาตรฐานชุมชนของเรามีผลบังคับใช้กับทุกคนทั่วโลกและเนื้อหาทุกประเภท แต่ละส่วนของมาตรฐานชุมชนของเราเริ่มต้นด้วยเหตุผลเชิงนโยบายที่กำหนดจุดมุ่งหมายของนโยบายตามด้วยเส้นนโยบายเฉพาะที่สรุป เนื้อหาที่ไม่ได้รับอนุญาตและ เนื้อหาที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือบริบทในการบังคับใช้เนื้อหาที่ได้รับอนุญาตพร้อมหน้าจอคำเตือนหรือเนื้อหาที่ได้รับอนุญาตแต่สามารถดูได้โดยผู้ใหญ่ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น ความรุนแรงและพฤติกรรมทางอาญา ความรุนแรงและการยั่วยุบุคคลและองค์กรที่เป็นอันตรายประสานงานอันตรายและส่งเสริมอาชญากรรมสินค้าและบริการที่ถูกจำกัดการฉ้อโกงและการหลอกลวง ความปลอดภัย การฆ่าตัวตายและการทำร้ายตัวเองการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กการล่วงละเมิดและภาพเปลือยการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากผู้ใหญ่การกลั่นแกล้งและการคุกคามการเอารัดเอาเปรียบจากมนุษย์การละเมิดความเป็นส่วนตัว เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม วาจาสร้างความเกลียดชังเนื้อหาที่มีความรุนแรงและโจ่งแจ้งภาพเปลือยสำหรับผู้ใหญ่และกิจกรรมทางเพศการชักชวนทางเพศ ความซื่อสัตย์และความถูกต้อง ความสมบูรณ์ของบัญชีและตัวตนที่แท้จริงสแปมการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์พฤติกรรมที่ไม่น่าเชื่อถือข้อมูลและที่ผิดการระลึกถึง การเคารพทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญา คำขอและการตัดสินใจเกี่ยวกับเนื้อหา คำขอของผู้ใช้การคุ้มครองเพิ่มเติมของผู้เยาว์ ต่อไป นโยบายอื่นๆนโยบาย การบังคับ หน้าตา เมทาได้จัดตั้ง Oversight Board ขึ้นมาเพื่อช่วยเราตอบ เราตอบคำถามที่ยากที่สุดเกี่ยวกับเสรีภาพในการแสดงออกทางออนไลน์จะกำจัดอะไรจะทิ้งอะไรไว้และเพราะเหตุใด วัตถุประสงค์ของคณะกรรมการ คณะกรรมการเป็นนอนวยงานพายนอากที่ผู้คอนสามารถอุทธรณะได้หากไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจ
นะฮะโอ้ตะกี้ได้ยินเสียงไหมเนาะเดี๋ยวอ่านตรงนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับในส่วนที่ Facebook อาจจะอ่านไม่ได้บางส่วนเนื่องจากว่าบางข้อความนะครับมีความสำคัญในเรื่องของการชี้แจงตอนนี้ผมก็กำลังทำความเข้าใจนะครับขอให้ทุกคนทำความเข้าใจเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าวัตถุประสงค์ของ Facebook จริงๆแล้วต้องการอะไรนะฮะจากเรานะครับคณะกรรมการนะครับเป็นหน่วยงานภายนอก ที่ผู้คนสามารถอุทธรณ์ได้หากไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจ บังคับใช้เนื้อหาของ Meta บน Facebook หรือ Instagram เรามุ่งเน้นที่จะดำเนินการ ตัดสินใจด้านเนื้อหาของคณะกรรมการและข้อเสนอแนะของพวกเขานะฮะ ช่วยกำหนดวิธี ที่เราควบคุมนโยบายของเราอ๋อก็คือเป็นกรรมการที่ใช้ในการควบคุมนโยบายนะครับซึ่งนโยบายก็อาจจะเขียนดูกว้างๆนิดนึงนะครับก็ต่อไปครับแล้วก็เจาะลึกนะฮะในเชิงอุทธรณ์นะครับกรณีที่คณะกรรมการตรวจสอบดูแลแนะนำคณะกรรมการการดูแลสร้างการดูแลตรงนี้เดี๋ยวต้องเจาะลึกเข้าไปเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่โดน อะไรนะแค่ Facebook เด้งตัวนี้ขึ้นมาให้ผมดูนะครับก็เมื่อวานนี้น่าจะเกี่ยวกับการ ไลฟ์เกี่ยวกับ Google อีกแล้วผมก็ไลฟ์ Google เพราะว่ามันเป็นการแนะนำนะครับแต่อาจจะมีพาดพิงหรือเปล่า <laughs> นะครับพาดพิง Facebook หรือเปล่านะฮะก็คือต่อไปครับเดี๋ยวดูในหัวข้อของข้อบังคับกันนะครับข้อบังคับที่จะให้ข้อมูลโดยละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีทำงานของคณะกรรมการอันนี้ไม่เกี่ยวกับผม ก็คือคณะกรรมการนั้นดูแลในส่วนของนโยบายของ Facebook อย่างไรบ้างนะมีคณะกรรมการทางฝั่งของวิชาชีพวัฒนธรรมแล้วก็หลากหลายสาขาหลากหลายแขนงที่ Facebook โดนปรับโดน ปรับไปเมื่อคราวที่แล้วเกือบ หนึ่งพัน ล้านก็โดนคณะกรรมการกลุ่มนี้ นะครับอ่าใช่ Oversight อ่าฮะแล้วก็ส่วนของ กระบวนการให้คำปรึกษาตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับผมโอเค อันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ เอาไว้เป็นจุดช่วยเหลือสำหรับคนที่อาจจะโดนแบนโดนอะไรนะฮะโดยที่งงๆอยู่ <laughs> ของผมนี่ยังงงๆอยู่ว่าโดนอะไรแต่ยังไม่โดนแบนนะครับตรงนี้คือลักษณะของการให้คำปรึกษาอ๋อตัวนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตรงจุดนี้ถ้าหากว่าโดนในส่วนหนักๆเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ อืมตรงนี้คืออะไรเอ่ย นะครับตรงนี้เป็น ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวดูในส่วนของตรงนี้เลยดีกว่ารายงานความโปร่งใสครับตรงนี้เป็นจุดที่ เรียกได้ว่าเราจะได้ดูในส่วนต่างๆเวลาที่เราโดนร้องเรียนโดน เก็บเงินค่าใช้จ่ายต่างๆหรือแม้กระทั่งการผูกบัญชีแล้วมีการหักเงินโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับหรือแม้กระทั่งการยิงแอดไปแล้วเกิดปัญหามากมายนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมพาดพิงมาอยู่เพราะว่าเราผมยิงแอดทีไรมักจะโอเคฉลุยปั๊บปั๊บปั๊บผ่านไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงเด้งกลับมาว่า โดนระงับบัญชีเนื่องจากเหตุผลอะไรสักอย่างนะฮะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ทำให้ แอดที่ยิงอันน้อยนิดของผมนั้น ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยครับโดยไม่มี รูปแบบที่เราจะได้ ศึกษาไตร่ตรองก็ประมาณนั้นนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมอาจจะมีการพาดพิงเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าทำให้นะเกิดความเข้าใจผิดเพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าผมนั้นอธิบายในส่วนที่ผมเข้าใจแต่ถ้าเข้าใจผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้มาดูในส่วนของการรายงานความโปร่งใสกันแล้วกันนะครับ
เราเผยแพร่รายงานเป็นประจำเพื่อให้ชุมชนของเรามองเห็นวิธีที่เราบังคับใช้นโยบายตอบสนองต่อคำขอข้อมูลและปกป้องทรัพย์สินทางปัญญารวมถึงการตรวจสอบพลวัตที่จำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีของ Meta รายงานความโปร่งใส การบัง การบังคับใช้มาตรฐาน รายงานการบังคับใช้มาตรฐานชุมชน รายงานรายไตรมาสว่าเราดำเนินการบังคับใช้ตำรวจของเราบน Facebook และ Instagram ได้ดีเพียงใด ไปที่รายงาน
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูทีละส่วนนะครับนะเพราะจริงแล้วผมก็มาทำความเข้าใจด้วยนะครับให้กับทุกคนด้วยเผื่อบางคนกำลังฟังอยู่แล้วแบบเออเฮ้ยมันก็ดีนะจริงๆแล้วดีมากๆครับกรณีคนที่ลงทุนกับการยิงแอดจริงๆเราต้องมีฝ่ายกฎหมายฝ่ายที่ทำการศึกษาดูข้อเปรียบเทียบสิ่งเหล่านี้ครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะกลายเป็นเหยื่อทางสังคมโอ้เมื่อวานนี้มีคำนึงเฮ้ยมีคำนึงเลยเมื่อวานนี้ผมบอก Facebook ว่า Facebook กำลังเป็นเหยื่อผมแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหแซวเล่น Facebook ผมแซวเล่น อย่าแบนจอเลย
บ้าน ข้อมูล รายงานการบังคับใช้มาตรฐานชุมชน รายงานการบังคับใช้มาตรฐานชุมชน เราต้องการให้ Facebook และ Instagram เป็นสถานที่ที่ผู้คนมีเสียงเพื่อสร้างเงื่อนไขที่ทุกคนรู้สึกสบายใจในการแสดงออกเราต้องปกป้องความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวศักดิ์ศรีและความถูกต้องของพวกเขาด้วยนี่คือเหตุผลที่เรามีมาตรฐานชุมชนของ Facebook และแนวทางปฏิบัติสำหรับชุมชน Instagram ซึ่งกำหนดสิ่งที่เป็นและไม่ได้รับอนุญาตในชุมชนของเรา ภาพรวม Facebook ดาวน์โหลด รายงานไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง เราเผยแพร่รายงานการบังคับใช้มาตรฐานชุมชนเป็นรายไตรมาสเพื่อติดตามความคืบหน้าของเราอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องของเราในการทำให้ Facebook และ Instagram ปลอดภัยและครอบคลุม มีอะไรใหม่บ้าง ในรายงานรายไตรมาสเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นี้เราจะแชร์เมตริกที่อัปเดตสำหรับรอบระยะเวลารายงานตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันยี่สิบสอง โดยมีรายละเอียดความคืบหน้าในการป้องกันและหรือดำเนินการกับเนื้อหาที่ละเมิดนโยบายของเรา นอกจากนี้เรายังเผยแพร่การประเมินรายงานของเราโดยบุคคลที่ สาม ที่เป็นอิสระสำหรับไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดำเนินการโดย อี วาย นโยบายของ Facebook และ Instagram นโยบายเนื้อหาบน Facebook และ Instagram ร่วมกันเนื้อหาที่ถือว่าเป็นการละเมิดบน Facebook ก็ถือว่าเป็นการละเมิดบน Instagram เช่นกันตลอดรายงานนี้เราจะเชื่อมโยงไปยังมาตรฐานชุมชนของเราซึ่งรวมถึงคำอธิบายที่ครอบคลุมมากที่สุดเกี่ยวกับนโยบายเหล่านี้ ในขณะที่เราปรับปรุงวิธีการวัดผลการละเมิดในภาษาต่างๆมากขึ้นหรือในส่วนใหม่ๆของ Facebook และ Instagram และอัปเดตนโยบายของเราวิธีที่เรากำหนดและวัดผลการบังคับใช้อาจเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเหตุนี้การเปรียบเทียบทางประวัติศาสตร์อาจไม่สมบูรณ์
ว้าว ก็ต้องกลับมาที่จุดนี้ครับ ขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่า เราฟังในเชิงของนักกฎหมายเราจะรู้ทันทีเลยว่า Facebook นั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเขาจะทำการเปลี่ยนแปลงนี่ฮะ นโยบายเนื้อหา Facebook และ Instagram ร่วมกัน เนื้อหาที่ถือว่าเป็นการละเมิดบน Facebook นะฮะก็ถือว่าเป็นการละเมิดบน Instagram เช่นกันนะฮะเช่นกันเลย ตลอดรายงานนี้นะครับ เราจะเชื่อมโยงไปยังมาตรฐานชุมชนของเรา ซึ่งรวมถึงคำอธิบายที่ครอบคลุมมากที่สุดเกี่ยวกับนโยบายเหล่านี้ในขณะที่เรากำลังปรับปรุง การวัดผลและการละเมิดนะฮะในภาษาต่างๆ ในภาษาต่างๆ หมายความว่าเสียงที่เราพูดข้อความที่เราเขียนทุกสิ่งทุกอย่างมาทำการจำแนกนะฮะทำการจำแนกคือทำการแยก keyword นะฮะรวบรวมแต่ส่วนใหญ่แล้วตัวที่ได้ผลลัพธ์และกำลังได้รับความนิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นการแยก keyword จากเสียง นะเสียงตอนนี้ภาษาไทยแทบจะเรียกว่าควบกล้ำไม่มีผลนะฮะมันแยกได้มันสระอำมันตัดทิ้งนะฮะกลายเป็นสระอานะฮะก็หรือในส่วนในส่วนใหม่ของ Facebook Instagram และอัปเดตนโยบายของเราวิธี ที่เรากำหนดและวัดผลบังคับใช้อาจ เปลี่ยนแปลงได้นะครับอาจเปลี่ยนแปลงได้นะฮะด้วยเหตุนี้ การเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์อาจไม่สมบูรณ์ก็มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายก็เรื่องธรรมชาตินะฮะก็โอเคแม้อาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่บวกทางที่ลบก็ได้นะฮะตรงนี้ก็เราก็อาจจะมีการร่วมมือในอนาคตได้เช่นกันซึ่งตรงนี้ผมก็ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะยังไม่ทันโดนแบนนะแต่ไม่แน่ครับจบคลิปนี้อาจจะโดนเลยก็ได้นะโอ้ยอย่าอ๋อเดี๋ยวลองดูต่อไปครับว่าจะมีอะไรที่ เกี่ยวข้องอีกนะฮะตรงนี้เป็นรายงานครับก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่ Facebook พยายามที่จะชี้แจง อ่าในส่วนต่างๆครับคำขอข้อมูลใช้จากรัฐโอเคขอดูหัวข้อนี้นะฮะไม่แน่ใจว่านะครับมันเป็นคำที่เรียกได้ว่า อ่า เป็นข้อสงสัยของหลายๆคนว่า Facebook อยู่ภายใต้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วใช้เนื้อหาของเราจนทำให้ประเทศจีนไม่เปิดประเทศให้ Facebook เข้าแม้แต่ เคเบิลเดียวสายเคเบิลเดียวก็ไม่ให้เข้าไปเพราะเหตุใดนะฮะขอดู บางๆก็คงจะเป็นคำพูดคำกล่าวที่บางๆ
คำขอข้อมูลผู้ใช้จากรัฐบาล ในฐานะที่เป็นนส่วนนหนึ่งของงควมพยายามมาย่างต่ออันเนื่องงขอองค์เราในการแบ่งปันข้อมูลและเพิ่มเติมเกี่ยวยวกบคำขอที่เราได้รับจากรัฐบาลและทั่วโลกเมเธอจึงจัดทำรายงานนี้เป็นประจำเกี่ยวกับคำขอข้อมูลผู้ใช้ของรัฐบาลเพื่อ นฐานะที่เป็นนสวนหนึ่งงของควมพยายามออาย่างอต่ออันเนื่องงของเราในการระแบ่งงปนข้ออมูลและเพิ่มมเติมมเกี่ยวยวกบคำขอ
โอเคฮะผมขำเลยตะกี้นี้เดี๋ยวนะจะเป็นทุกครั้งที่เกิดปัญหาในส่วนของตัวที่เป็นเนื้อหาเวลาเปิดพาดหัว อ่านะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านแล้วกันในส่วนนี้ เพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับฟังอย่างถูกต้องนะฮะเดี๋ยวจะผิดพลาด คำขอข้อมูลผู้ใช้จากรัฐบาลในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามอย่างต่อเนื่องของเราในการแบ่งปันข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ นะครับเกี่ยวกับคำขอของคำขอหรือเปล่าคำขอเกี่ยวกับคำขอที่เราได้รับจากรัฐบาลทั่วโลกนะฮะเมตาจึงจัดทำรายงานนี้เป็นประจำเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับคำขอข้อมูลผู้ใช้ของรัฐบาลเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะของขอขอบเขตคำขอเหล่านี้รวมถึงนโยบายกระบวนการที่เข้มงวดที่เรามี ในการจัดคำขอเหล่านี้นะทีนี้มาดูภาพรวมทั่วโลกกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บอ่าฮะดูสิเริ่มแห้งเลยวะใจเย็นดีครับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นฮะ คู่นะครับมันจะมีอาการแห้งโอเคนะฮะอันนี้จะเป็นการดาวน์โหลดในแต่ละประเทศนะครับ เราขอดูประเทศไทยกันไหมนะฮะถ้าใครอยากดูประเทศไทยก็สามารถที่จะเข้ามาที่ในส่วนของตัวศูนย์ความโปร่งใสได้นะฮะแล้วก็ลองเข้าไปดูในส่วนของตัว คำขอผู้ใช้นะฮะผมเคยดูของประเทศไทยแล้วนะฮะเขาดูข้อมูลเกี่ยวกับการซื้อนะฮะของในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับดูทำเพื่ออะไรพวกนี้เป็นผมขอดูรายได้ทั้งโลกครับการใช้จ่ายทั้งโลกไปเลยกันถ้าผมเป็นรัฐบาล นะฮะข้อมูลการไหลต่างๆที่สำคัญอันนี้ดูการซื้อของในโซเชียลเน็ตเวิร์กสงสัยจะมาเก็บภาษีโอเคครับเดี๋ยวดูในส่วนของภาพรวมทั่วโลกกันนะฮะว่า Meta ให้ลักษณะใด
ภาพรวมทั่วโลก Meta ตอบสนองต่อคำขอข้อมูลของรัฐบาลตามกฎหมายที่บังคับใช้และข้อกำหนดในการให้บริการของเราคำขอแต่ละรายการที่เราได้รับจะได้รับการตรวจสอบอย่างรอบคอบเพื่อความเพียงพอทางกฎหมายและเราอาจปฏิเสธหรือต้องการความเฉพาะเจาะจงมากขึ้นสำหรับคำขอที่ปรากฏกว้างเกินไปหรือคลุมเครือแผนภูมินี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนคำขอที่เราได้รับและอัตราที่เราปฏิบัติตามคำขอทั้งหมดหรือบางส่วนของรัฐบาลสำหรับแต่ละครึ่งตามประเทศหรือภูมิภาคเราเผยแพร่ข้อมูลนี้โดยเพิ่มขึ้นทีละหกเดือนภายใต้ข้อจำกัดบางประการและเราเริ่มรายงานข้อมูลนี้ในปี สองพันสิบสาม กรกฎาคม ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 หก สอง ห้าพัน หนึ่ง สอง ห้า หนึ่งแปดแปดสองห้าศูนย์
อ๋อเดี๋ยวครับ Facebook ครับ Meta ครับอย่าพึ่งครับ
สองศูนย์หนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง
เดี๋ยวครับ Meta ไป
หานี้ไม่ทำงานในขณะนี้
<laughs> อุ้ย
มีปัญหาทางเทคนิคกับหน้านี้ที่เรากำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ลองอีกครั้งในภายหลัง
โอ้ยลำบากใจ
ไปที่หน้าแรก
ไม่ไปจะดูโอ้โหน่าเกลียดมากเลยครับจะดู
ต่อไป ชนิดข้อมูล
ขอแคปหน่อยแคปไม่ทันครับตะกี้นี้
ต่อไป
เอ้าเอ้า
ชนิดข้อ
อย่าเพิ่งไปสิ Meta โอ้ยลำบากใจแท้ น่าน่ารักจังเลยนะตะกี้นี้ผมกำลังจะ capture หน้าจอเขาใส่มันเห็นผมกำลังจะกดปุ่ม <laughs> print screen อ่าตะกี้นี้เป็นเนื้อหาที่ดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับคำขอคำขอในแต่ละ keyword คำขอในแต่ละหัวข้อไม่ทันนะฮะผมดาวน์โหลดได้ไหมนี่ ได้ไหม Meta อืม จริงๆแล้วผมอยากดูในแต่ละประเทศอื่นมากกว่าด้วยซ้ำนะ เพราะว่าบางครั้งเราก็ ปึ๊บปึ๊บ แต่จริงๆแล้ว Facebook ก็ถือว่า โอ้โห ให้ผมดูนะฮะ โอ้โห ยิ่งกว่า เดี๋ยวผมขอดูนะ เผื่อมันเป็น Big Data ที่ดี เผื่อผม อ่า ตรงนี้ก็เป็นการดึงข้อมูลนะฮะ จากส่วนหนึ่งของ Metaverse นะฮะ เดี๋ยวทุกคนก็ดูช่วยกันนะ เผื่อผมโดนบล็อก <laughs> เป็นทุกวันผม โอเค เดี๋ยวลากมันออกมาดูนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วผมเชื่อว่าต่อให้มันมีการดึงข้อมูล มีการขอข้อมูล เป็นผมก็ ด้วยความที่ว่ารัฐบาลเป็นคนขอนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นนโยบายของระดับประเทศระดับชาติ อ่าฮะ อืม แทบจะไม่มีอะไรเลยแต่นะ อ๋อ เนี่ย ที่เขาที่ผมเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นลักษณะของอ่าหัวข้อที่ในแต่ละประเทศที่มีการขอดูของประเทศไทย โอ้ เป็นเป็นจำนวนนับครับ เป็นค่าสถิติไม่ได้เฉลยออกมาว่าหัวข้อไหนคือหัวข้อที่ในแต่ละรัฐบาลขอ นะฮะ แล้วก็ ก็ถือว่าเป็น keyword key นึงครับ ที่เวลาที่ผมทำการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดูว่า keyword นั้นผู้ใหญ่ ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่มีบทบาทสำคัญของโลกได้กล่าวว่าอะไร ไม่ก็ให้หาเจอแน่หรอ รัฐบาลไทยไม่ได้ขออะไรฮะ อ่า Government Report ก็นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูกันก็ได้นะครับ ในบางส่วนที่อาจจะมีความสำคัญที่นำไปใช้ได้ ฟีฟ่าก็มีนะครับใน อะไรก็มี โอเคนะฮะ ก็คือเนื้อหาก็ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นอะไรที่ เปิดแล้วก็อาจจะเหนื่อยเฉยๆโอเค อุ๊ยเสียดายหน้านี้ โอเคครับ นี่คือบางส่วนที่นะผมโดนแจ้งเตือนมานะฮะ รอบที่แล้วนี่คือโดน โดนลักษณะเหมือนกับว่าผมระบบผิดพลาดนะฮะ ก็เลยปิดกั้นในส่วนของข้อความที่ผมทำการไลฟ์เอาไว้ นะครับ แล้ว ก็เลย คล้ายๆกับว่ายื่นอุทธรณ์กลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ Facebook ก็ทำการตรวจสอบแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างอิสระ ก็เลยงงๆ จะเป็นเพราะบางคำที่เวลาที่เราใช้ในการสนทนาแล้วก็อาจจะไปผูกพัน หรือว่าอาจจะไปลักษณะเหมือนกับไป ตรวจจับการละเมิดเกี่ยวกับ วิธีที่เทคโนโลยี ใช้ในการตรวจจับนี่มันเป็นยังไงก็ต้องมาดูกันอย่างชัดเจนจริงๆ ก็คือด้วยคำพูดและคำเขียนบางครั้งอาจจะไม่เหมือนกับการเขียนโปรแกรมที่อัลกอริทึม นั้นมีเงื่อนไข นะฮะหลากหลายมากกว่าคำพูดที่เพียงแค่ใช่กับไม่ใช่แล้วก็ถูกต้องกับผิด นะเพราะจริงๆแล้วโปรแกรมมันสามารถสร้างเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขหรือแม้กระทั่งการวนลูปซ้ำเป็นร้อยๆพันๆรอบได้โดยไม่มีปัญหา นะครับ ก็ ถือว่าก็ยังเป็น นะ เทคโนโลยี ที่ใช้ในการตรวจจับการละเมิดแล้วมาดูกันนิดนึงแล้วกันฮะสำหรับหัวข้อนี้ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์เป็นเนื้อหาไว้ให้ ใน คลิปต่อไป เดี๋ยว ในคลิปต่อไปเพื่อให้มันไม่ยาวจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวผมทำเป็น อี พี สอง เพื่อที่จะให้ ผมเชื่อว่าหลายคนตอนนี้อาจจะยังเลิกงานใหม่ๆนะฮะยังไม่ถึงกับต้องมานั่งซีเรียสปวดหัวนะฮะเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่ว่าแล้วทำไมส่วนใหญ่ partner ส่วนใหญ่ถึงต้องมีบัญชีเยอะโอเคนะฮะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ โอเคครับถ้าไงเดี๋ยวรอรับฟังในคลิปต่อไปครับเกี่ยวกับหัวข้อที่ สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งก็คือ วิธีการ วิธีที่เทคโนโลยีตรวจสอบและทำการตรวจสอบการละเมิดนะฮะในปี สองพันสิบสอง วันที่ สิบเก้า นี่เอง สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เรามาดูการให้เนื้อหาของ Facebook กันว่านะครับเขาชี้แจงในลักษณะไหนเราจะได้นำไปทำความเข้าใจ นะฮะ แต่ให้ผมเปรียบเทียบตรงนี้นิดนึงแล้วกันก่อนที่เราจะปิดตรงนี้นะฮะ จากคำชี้แจงของ Facebook ถ้าคุณไปดูคำชี้แจง Facebook กับคำให้ อ่าเขาเรียกว่าการอธิบายการใช้ประโยชน์แล้วก็การนำไปใช้ของ Google ผมดูยังไง Google ก็อธิบายได้ลึกซึ้งแล้วก็เนื้อหานั้นละเอียดยิบจนทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่เป็นเทคโนโลยีสามารถเป็นเทคโนโลยีได้ เพราะฉะนั้นนะฮะในบางส่วนก็ อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า Facebook อาจจะยัง ยังยังทำได้ไม่ นะครับ ละเอียดนะครับเท่ากับตัวของ Google ก็เลยทำให้การตรวจสอบอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเพราะว่า Meta ก็อาจจะมี ยังมีช่องโหว่ นะครับในการใช้ เอ ไอ ตรวจจับเนื้อหาในความหวังในคำพูดบางอย่างนะฮะลองดูครับเดี๋ยวต่อไปหัวข้อที่สำคัญครับเกี่ยวกับวิธีการที่ Meta ใช้จัดนะฮะ การละเมิดของเนื้อหาแล้วก็จัดความสำคัญของเนื้อหาตัวนี้สำคัญนะฮะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบผมเชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็น ตัวเฉลยตัวหนึ่งที่บอกว่าอะไร คือ ตัวตรวจจับ keyword แล้วก็อะไรเป็นตัว ทำให้เนื้อหาการ ad ของพวกเรานั้น ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์นู่นนี่นั่นมานั่งคิด ความเป็นลูกค้าเยอะๆๆๆๆเพื่ออะไรอ่านะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปนึงครับตรงนี้เดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อน